อ่ารวบรัดตัดตอนแล้วครับ ซื้อพริกแกงเอาเลย แล้วก็มาโขลกกับ เนื้อปลาฉลาด
อะไร
นี่แหละครับ เคล็ดลับของปลาทอดมัน ใครมีไข่ก็ใส่ไข่นะครับ ใส่ถั่วเข้าไป ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วมันจะอร่อย
ไม่
ส่วนมากที่เราไปซื้อเขาจะใช้เครื่องปั่นเอานะครับ
นี่ก็ใส่สักกระเบือตำเอา
นี่ เหรอ เอาทีละอย่างนะครับ เดี๋ยวผัดกะเพราก่อน
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวทอดมันกำลัง ตำอยู่
อืม เออลงท้ายแล้ว นี่ไง
ตำให้เหนียวนะครับ ถ้าไม่เหนียวก็ตำไปเรื่อยๆ ตำจนเหนียว พอคลิปที่แล้วให้ดูแค่ขูด
ทานแล้วไง
เมื่อย
ไหน
จะมีอาการเมื่อยนิดหน่อย พริกใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง มาตำเองแล้วพริกเดี๋ยวนี้ ซื้อตลาดเอาง่ายดี
เอาอะไรล่ะ ลุงท้ายแล้วไง
พอยัง
โอ้
พอแล้ว
เหนื่อยยังจำไม่เสร็จหรอก เหนื่อย หวาย
ถ่าย ทอดมันนี่เขาดูก่อน อุ้ยอย่าจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาขึ้นมา มา มา ขึ้นมา ขึ้นมาสิจะได้เห็น อ่าเดี๋ยวปวกกดลงมา เห็นยังเห็นยัง โอ้ยเดี๋ยวพากยังไงล่ะหนูอ่ะ <laughs> อย่าไปกดลูก อ่าดูกันชัดๆเลยนะครับวิธีทำ
เออ เนาะอ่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 ะ
แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นใครทำหรอกส่วนมากผมจะเห็นแต่ซื้อกินกัน แล้วก็มาบ่นว่าของคนนู้นไม่อร่อยของคนนี้ไม่อร่อย เราทำกินเองเนี่ยครับแน่นอน พอดีวันนี้ไปตลาดก็ลืมซื้อไข่ ถ้าใส่ไข่มันจะ อร่อยอีกหน่อยนึง เพิ่มความอร่อยของรสชาติ
อืม
แต่ถ้าใครอยาก เก็บไว้ได้นานก็อย่าไปใส่ถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ไม่ใช่ถั่ว ดินถั่วลิสง ถั่วฝักยาวสดๆของเราเนี่ย โอ้ย หลานก็นอหลาน
โยนน้ำยาล้างจานไหม
อะไรล่ะ เดี๋ยวปูตามปุ่นก่อน เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ หล่อแล้วลูกหล่อแล้วหล่อแล้ว หล่อแล้ว เออหล่อแล้ว โอ้ อึ๊บ
เอาละครับพ่อครัวกับลูกครัวกำลังหล่อกำลังตำ
อ่า ทอดมันไม่ได้ทอดนะครับ
ทอด
อ่าทอดเลย ส่วนผมก็ตำป่นปลาทูให้กิน ขาดไม่ได้นะครับ ชีวิตหลัก มีน้ำปลาร้าป่ะ
อืม
ไม
ไม่เคย่
โอ้โอ้
ไม่เคย
<laughs> เอา
ก็ดูกันลืม
นั่ง
ขวดละยี่สิบห้าบาท
อ่ะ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  อย่ามองใกล้ดิลูกเดี๋ยวเข้าตา
แล้วเขาก็
เดี๋ยวมันเข้าตา เออ ปลาทู
ปอทู
โอ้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 
โอ้ยฟันเขาเหนียหล่อตายเลย โอ้ยหวีหัวหล่ออืม
อ่ะไปไหนล่ะมา
เออมันเดินไปนะ
เออเล่นไปทางนู้นแหละลูกเล่นไปทางนู้นแหละ เอออย่าไปขยับดิลูก อย่าขยับอย่าขยับเออ
ปู่จะรอ ปู่จะรอ หนูก็มานั่งตรงนี้สิลูก นั่งเก้าอี้ มานั่งเก้าอี้
นะนั่งกับปู่อยู่ตรงนี้ ตัวเดียวก็พอมั้ง
อย่าดูสิ
เช้าค่อยตามอีกตัว ใครชอบพริกแห้งกับพริกเอาพริกแห้งคั่วนะครับใครชอบพริกสดก็ พริกสดคั่วเอา ฝั่งทางผมนี่เขาก็ ย่างหัวหอมหัวกระเทียมใส่เข้าไปด้วย โอ้แต่ปลาทูชุดนี้เนื้อเยอะครับเนี่ย บังหมดแล้วพ่อหนุ่ม มานั่งเอออย่ามานั่ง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  เดี๋ยวโอ้โห ตายตายตาย
หัว
ตาย อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ทอดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะ
ตาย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 
ร้อนหรือเปล่าไม่รู้
ตายอย่าไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักชิ้นหนึ่ง
เออ
นี่นะครับ ทอดแล้วนะเนี่ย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  นี่คนทอด นี่กระทะ ตำสดๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมลองชิมก่อน อืม
ไปไหน
ชิมคำที่สามแล้วนะครับ โอเคมาก